บางรายทนอยู่ต่อไปก็ทุกข์ จึงต้องเลิกลากันไป ไม่งั้นก็ติดอยู่อย่างนั้น ท่านเรียกภพ คือติดยินดีในอัตภาพของตนเอง เพราะเป็นอำนาจกรรม ไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้ เพราะทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์กันทั้งนั้น จริงๆแล้วเป็นโทษของวัฏฏะ หากยังมีการเวียนว่ายตายเกิด ก็ต้องประสบความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก อาการหนักๆ อเวจีมหานรกก็เป็นที่ไป การอยู่ในอำนาจของคนอื่น ทุกอย่างเป็นทุกข์ร่ำไป การเป็นอิสระทุกอย่างเป็นสุข คนทั้งหลายย่อมเดือดร้อน ในเรื่องทุกข์สุขทั่วไป เพราะกิเลสเป็นเครื่องมัดสัตว์ เป็นของก้าวล่วงได้ยาก อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ทำปัจจุบันให้ดี กิเลสหมดสิ้นไปจากใจและสบายหายห่วง